คอนวอยบ่
คอนวอย คุณแม่มาหาที่ตอนแหละครับมาเขียน
มาหามาให้กำลังใจใช่
ไม่ได้เจอกันนานนะแม่เนาะ
น้ำ
รอบรอบล่าสุดอยู่ไสก่อน
อยู
อยู่่ตลาดเอยอยู่รถไฟ
บอแมน
อยู่ไอ้นั่นน่ะบางซื่ออะ
บอแมนเออ
แมน
แมนบางซื่อ
บางซื่อ
ตลาดบางซื่อบ่
อุ้ยบอแมน
มองในสนามบินนะที่เครื่องบินที่หลายๆน่ะนะ
สนามบิน
ไม่ล่าสุดคือบางซื่อ
เออจะแมนแมนบางซื่อเออบางซื่อ
แม่ไปหาอยู่บางซื่อ
นี่ต้องถาม
แม่ไปหาอยู่เออแถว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 เนี่ยอ้อมอ้อมนี่แม่ไปได้
บางซื่อบางซื่อคืองานสุดท้ายที่ที่แม่ไป
นึกว่าแตะมืออื่นมีมีนบุรีบ่แม่ก็ไปงานแม่ไปจากที่ทำงานแม่นั่งรถไฟฟ้าตอนเดียว
เพิ่นใหญ่แล้วแม่นบ่
เมื่ออื่นนั่นมันมีแม่
นั่นแหละกับแม่ก็ตอนแรกแม่ก็ว่า
อืม
มานี่แล้วก็ไปมีนอีก สิบ่ได้ลางานไงมืออื่นอ่ะเพราะว่าไปจากเอ่อ ที่ทำงานแม่ตรงกระทรวงอ่ะมันขึ้นรถไฟ
พี่เชิญลงฉันมีเงินแบ่งร้อย มีตังค์แบ่งร้อย
คือบ่มีอยู่บ่เพราะว่าเราเฮ็ดเมื่อวานนี่แหละ
ถามแล้วมึงเนี่ยพี่เชิญลงมีตังค์แบงค์ร้อยที่เหลือเมื่อวานไหม ตังค์แบงค์ร้อย
เหลือเหลืออยู่
นี่บ่ เออมาสิแลกเอา มีจักพันน่ะ
เอานับเบิ่งเอา
อันนับเบิ่งเอา
ให้เขานับเบิ่งถุง
ไม่เป็นไร ต้องต้องไปใส่ร้อย ต้องมาถ้าเหลือแค่ออกจาก
ถอดถุงออกแล้วบ่
บอ
เออเออ
เอา เอาแต่แบงค์ร้อยเลยถอดถอดออกร้อยหนึ่งมา
เออแบงค์สาวเบาดอกเอาไปเต็มแบงค์ร้อย
กับว่ากับว่าตัวสามพันเมื่อวานนี่บ่
บอค่ะ
บ่
นี่หอดหาพันบ่
ตาย
เออจะเอาเอาเบิด
แม่นบอกว่า
เออถือว่า
ไม่รู้ สิไปไสนี่
ไปข้างหน้าไปหาซื้อน้ำกินนิ้วเขา
มีอยู่หาร้าน
บอก
แต่ว่าก็มีพวกก๋วยเตี๋ยวหมูทอดหมูหยังอยู่
แม่ว่าสิเฮ็ดหมูทอดแม่ก็บ่ทัน
เออหยัง
หนึ่งเขาก็บ่ทันเฮ็ดหยังก็บ่ทัน
ไปซื้อของราคาไม่อีกร้อยนึงคือวันหาพัน เป็นบ่มันมีจักพันเนี่ย
ฮะ
เอ้า
เอานับมาหน่อย
เอาตามพันละ
เรียกว่ายางขยกบ่นี่
เอาตามพันเต่าละ
ครับมันต่อแล้ว
แหน่
แล้วก็โอนมาให้หนูตามพันเต่า
คือวันไหน แถวนี้มีหมองแหลกเงิน
มันมีแล้ว
แม่หน่อยนะ
บ่โทรบอกแม่แม่สิได้แวะเข้าไป
แม่ แม่ แม่หน่อยมาวันที่สาม ขึ้นรถมาวันที่ หาจังไหนเลยไฟวัฒนมาเขาจะมาปั่นไฟเลย
ต้องเบิ่งว่าผู้ใดได้เมื่อคืนนี่ก็ต้องถามเพิ่นเบิ่ง
กลับไปแหลกกับลองไปถามแหลกกับกี่หมอนเบิ่งมีบอ
เอาเถอะ โอ้ยยางไก่บับบับเนาะเข้าวัดมีตังสดไหม
เอาไหมคะ
ได้ไปกับเข้าวัดไหม แก๊งที่มีตังสด
เสียวจักบาท
ห้าพัน
หอดบ่บ่บ่ดูเป็นบ่หอด
มีจักพันก็เอาสมัคร ไปไหน
ก็จะ
เราดูกับตอนนี้กัน
ซื้อไว้ให้ใส่เจ้าของ
จะโอนให้ ปาดปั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 ด
โคตรโคตรแก่มาตั้งแต่ต้น
เอากล่องเนี่ยคือว่าดำ
<laughs>
คอยก็ว่าเขาไม่ได้ดำได้หรอ
มันก็ตัวสมีตัวบูบูเบ มันมันเป็นบูบู
ไปซื้อใหม่แล้วเหรอ
ไม่เวอร์สองไง มันแค่นี้แหละ
เอาทำไมตัวเล็กจัง
มันเป็น baby
ขอบคุณที่อุ้มกระแสข่าวนี้
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
มีแบงค์ยี่สิบด้วยมานะ
นะคะจะเอาลาบูบูมาฝาก
มานะมีแบงค์ยี่สิบด้วย
เหรอ
ขอบคุณนะคะจะได้ขอแล้วแล้ว
มานะ มีแบงค์ยี่สิบด้วย
ขอบคุณล่วงหน้า
ขอบคุณล่วงหน้าไป
เอาแบงค์ร้อยมา แบงค์ร้อยมีกี่บาท
จะไม่รู้ไม่เหรอ
นับ
น่าจะหาได้อยู่ดอกนะ
ได้แล้วได้แล้ว อันนี้ได้โอนให้พี่ ขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆด้วยนะคะเมื่อคืนนี้นะคะขอบคุณหนึ่งวัน เก้าหมื่นเท่าไหร่ละ
เก้าหมื่นสี่หรือเก้าหมื่นหก
เราพูดไปเมื่อกี้นึงนี่
ดูดิเดง
เก้าหมื่นสี่
สอง เก้าหมื่นสี่พันหรอ
ประมาณนี้แหละ
ขอบคุณมากๆนะครับคุณแม่
อันนี้เป็นอะไร
อะไรนะ
ไม่
เป็นเป็นอีหยัง
คะแนนนี้คืออะไร
คะแนนคุณแม่ว่าโอ้อยากซอยน้องมานะอยากสื่อไหมซอยน้องมานะเนาะเห็นน้องมานะ
เก้าหมื่นสี่พัน
เอา
เบา
อยาก
สามร้อย
เอาเอาไม่นั่นไปใส่ไม่จะกี่
ซื้อไหมให้น้องมานะ
ไม่แต่แต่กี้มันก็บ่ได้ว่าห่างดอกแต่ว่าเฮาบ่อยากให้มีข้อผิดพลาดบนเวทีเนาะ
สัญญาณมัน
สัญญาณมันขาด
สันแต่ก่อนย้ำนางย้ำอีกสัญญาณเฮียสิว่านักร้องร้องลืมเนื้อบ่หรือจังใดจังซี่นะ
บ่ดี
พอ
สัญญาณมันขาด
ก็สี่ก็สี่
เท่าไหร่นะครับคุณ
บ่รู้อันเหมือนแบบมันตัวรับสัญญาณข้างหลังนะเวลาเฮานั่งเฮาหยังจั่งซี้
ตัวรับสัญญาณมันมันมาดี
มันเป็นขาดขาดไง
เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยคะแนนนะคะ
ฮะ
อยู่ประมาณอัน หมื่นหาหมื่นหาหมื่นหก
หมื่นหนึ่งหมื่นห้าพัน
คุณไปวัดประดุกคุณเหรอ
นี่ก็ไปวัดประดุกเหมือนกันเท่าไหร่ครับ
ฮ่าฮ่า
อันนี้ก็พากันไปสอดพุ่นเอ้างานตั้งอยู่ไสว่าซั่น
วัดประดุกวัดสันว่า
ใครแต่ว่าเพิ่นอันเอาแชร์ location ลงอันเฟซให้เบิ่ง
พอแม่พอดีพอดีหมู่อยู่ในนี่มันเพิ่นก็บอกว่า มันไม่เข้าไปลึกมันเข้าไปตลาด
นอนหลาย
เมื่อยบ่
เพราะว่าแม่เดี๋ยวเห็นโฮมโปรไงแม่บอกว่าอยู่แถวแถวโฮมโปร
นอนหลายเมื่อย แบบหู สีว่านอนหลายอีกแล้ว
เขาถ่ายรูป แค่พอ
นานอยู่ได้นี่ถ้าได้เห็นบรรยากาศประมาณนั่งหนักเดียว แต่หอดนี่เสาปิดอย่างเดียว โบนอนแล้วสิแต่งหน้าแล้ว
สิได้เวลาแล้วบัดนี้
สิได้เวลาแล้วมื้อนี้ว่าสิใส่สีม่วง
หกโมงแล้ว
ต่อแล ยังไปย่างกันสิมีแต่คนเหล่าพี่
<laughs>
ห้าสิบ ห้าพันค่ะ
เดี๋ยวโอนให้นะ
หาหาสิบบาท
ลูกซ้ายก็ร้องเพลงถึงใจแม่อะไร
เออ
แม่ แม่เปิดแม่เปิดเลย มันกับมีน้องคนหนึ่งมันเฮ็ดงานมันแบบ
เออเออ
บรรยากาศถึงมันผอยาวมาถามใครเปิดเพลง พี่นี่แหละทำไมอะ ทำไมพี่ออนเปิดเพลงนี้ก็ทำไมอ่ะก็เพลงป่ะ
เออ
ไม่ได้บอกงูงูอะไรค่ะใครร้องอะลูกชายกูลูกชายกู
<laughs> ว่าแต่อันตั้งแต่ร้องเพลงอันดีมาแดนเซอร์ผู้ใดย่างผ่านก็ร้องใส่ร้องใส่
เพลงนี้มันมันเป็นเพลงเพลงเพลงดังสมัยก่อนแล้วก็เอามาร้องใหม่
มันก็เลยเหมือนจะแบบเป็นติดติดหู
เอามันมีเพลงนี้ด้วยเหรอ บางคนก็เอ้ามีเพลงนี้ด้วยเหรอ
แม่นแม่กับ
หนึ่งสองสามสี่
บ่เคยได้ยินเขาบ่ค่อยได้ยินไง
มีเพลงนี้น้ำตีมันคือหลงมาเป็นเพลงได้
แทบแทบจะบ่อันได้ยินแต่ว่าเคยเห็นน้องมานะร้องให้ฟังเทิงรถแต่ว่ามื้อนั้นไปยืนอยู่หน้าเวทีร้องจั่งซี้ขึ้นมาอันคนที่มาชมน่ะนะเพลงบ่นี่ว่าซั่นเขาว่า
บ่
เออ เพราะว่ามันขึ้นเพราะว่ามันขึ้นมามันว่าตอแลไว้จั่งซี้เลยเด้
พอหยุดมันมักเพลงนี้ก็เลยให้ลูกชายเอาไปลองแม่ลองไปลองฟังเนี่ย้
โอ แต่ว่าพอร้องพออิหยังออกมาแล้วมันก็
เพราะว่าเพลงนี้มันมันเป็นเพลงที่มีความหมายนะครับ
ม่วน เป็นเพลงแบบเชิงด่าบ่
ฮะ
เป็นเพลงแบบเชิงด่า
เล่าเรื่องของคนคนผู้หญิง
เล่าเรื่องของผู้หญิง
อ
คนนั้น
คนนั้น
ตอแลใจพันแผล
ืม
ฟัง
ง่ายๆ
อืมอืม
เริ่มนานแล้วนะ
ลวงมาแล้วมากมาย
อืม ไม่ไม่อยากแบบให้อธิบาย
เขานี่ถือหลอกแม่ผู้หญิงคนนั้นหลอกลวงผู้ชายมาแล้วมากมายหลายคนจะสิ
เออเออเออก็เลยเป็นเป็นเรื่องเป็นอิหยังก็เรื่องราวของผู้หญิงผู้นั้น
ว่าเขานี่เป็นผู้ชายที่อะไรของเพื่อนในเรื่องในเพลงอันนี้
อืมอืม
อำนวย
แล้วก็เขาก็รู้สึกอะไรเพลงนี้มีความ
นั่นแหละพี่น้องแต่ละเพลงที่ออกมาเพิ่นก็แต่งจากแบบเรื่องจริงเนาะจากเรื่องจริงจากประสบการณ์หลายๆอย่าง
เพลงแล้วก็นักร้องที่เฮ็ดออกมาได้ดีคือเพลงนั้นนักร้องต้องมักนำดิถ้าบ่มักกันออกเฮ็ดออกมาบ่ได้
มันสิถ่ายทอดอารมณ์บ่ได้
กับมันเหมือนถ้าสมมุติว่าคนเขา
แต่ว่าก็มี
พูดอะไรอ่ะ
ทุกคนแหละก็ต้องมีบางเพลงที่แบบยังบ่เคยที่ไป check sound หรืออิหยังก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างอันนี้ก็ต้อง
พิมพ์ให้แม่แม่แม่ พิมพ์เลขที่บัญชี
ขอโทษขออภัยนำ
ไปสมทบทุนไหม
เลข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 ที่บัญชีเฮายังไม่เอาเป็นพร้อมเพย์หรือบ่แม่
อาจจะไม่ได้แบบ
เอาได้ได้
<laughs>
จำมัน
เอาสำหรับพี่น้องจะใส่คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
สมทบทุนไหม
โตนี่บ่ได้